สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับผม จริงๆในรายการของวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นรายการไลฟ์สดนะครับแต่บังเอิญว่าณขณะที่คุณผู้ชมดูเนี่ยผมเดินทางไปที่กรุงเทพนะครับเนื่องจากว่าผมไปงานสีดำของ ญาติเฮียที่ผมเคารพรักนะครับผมนะพอดีตัวเฮียเองเนี่ยเขาเป็นบริษัทนะครับเป็นเจ้าของบริษัทอยู่ที่กรุงเทพเนาะแล้วเป็นที่เคารพรักกันเวลาเมื่อก่อนเนี่ยผมทำธุรกิจเนี่ยผมก็จะปรึกษากับเฮียอยู่เป็นประจำแล้วเขาก็จะเป็นเหมือนอาจารย์ผมเลยนะทีเนี้ยก็เขามีงานก็ต้องไปนะครับผมก็หวังว่าทุกท่านจะเข้าใจนะครับในส่วนนี้เนาะแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีจังหวะดีๆผมจะมาขึ้นไลฟ์ชดเชยให้นะครับทุกท่านจะได้รับชมอรรถรสแบบเต็มเปี่ยมเต็มอิ่มแน่นอนนะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม ล่าสุดเนี่ยนะครับผมได้มีเข้ามาใหม่ทั้งหมดอยู่5เล่มนะครับที่อัปเดตเข้ามา แล้วก็จะเป็นงานของไซส์ขนาดแบบ5นิ้วนะครับอยู่ประมาณ4เล่มแล้วก็จะมี ไซส์เล็กๆครับของหลวงพ่อบุญมีเล่มนี้นะครับอีกหนึ่งเนาะเดี๋ยวก็อัปเดตเลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับนะอ่ะผมจะเริ่มจากที่เป็น topic ที่สุดเลยแล้วกันตั้งแต่ผมโพสต์ไปเนี่ยก็มีหลายคนนะครับผมก็ให้ความสนใจมีดหมอเล่มนี้นะครับเนี่ยก็คือ จะเป็นมีดหมอของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับผมซึ่งโอ้โห ผมบอกไว้ก่อนเลยครับว่าในรายการนี้เป็นรายการที่สุดโหดเลยก็ว่าได้นะครับแต่ได้มาใน เขาเรียกว่าราคาบูชาเนี่ยหลุดสุดๆเลยนะครับ นะหลุดสุดๆเลย ทีนี้เนี่ยก่อนที่ผมจะตีกล้องให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับผมขอฝาก ข้อคิดไว้อีกหนึ่งเรื่องนะครับพี่ๆที่รักแล้วก็ศรัทธาในงานวัตถุมงคลนะครับนะการที่เราจะส่งต่อวัตถุมงคลเนี่ยนะครับผม บางทีถ้าเกิดว่าลูกหลานเราเนี่ยเป็นคนที่สนใจ ผมมองว่าก็โอเคนะครับน่าให้เขาเก็บไว้เนาะแต่ถ้าเกิดว่ายังไงก็ตามแต่นะครับ ถ้าเขาไม่ได้สนใจ อยากให้เขาทราบราคาไว้บ้างก็ดีนะครับผมเพราะว่าเวลาไปปล่อยเนี่ยมันจะได้ไม่ขาดทุนเยอะเกินนะครับ นะอันนี้เป็นเรื่องที่ผมอยากจะแนะนำนะครับพี่ๆเนาะนะครับบางทีเราเนี่ยนะครับทุกคนหนีไม่พ้นอยู่แล้วเรื่องของความตายในอนาคตนะครับเราอาจจะแก่ชราภาพและเสียชีวิตไป นะลูกหลานที่อยู่เนี่ยเขาจะได้มีทุนในการเอาไปต่อยอดนะครับผมจะได้ ไม่ขาดทุนจนเกินไปนะครับนะอย่างน้อยๆพ่อก็ได้ส่งสิ่งดีๆให้ นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมคงจะ แนะนำได้เท่านี้นะครับถือวิสาสะแนะนำได้เท่านี้แต่ว่ามันก็น่าจะดีกับหลายๆฝ่ายนะครับ ผมจะเริ่มต้นแบบนี้ครับ คือในรายการมีดเล่มนี้เนี่ยก็ทาง dealer ผู้ติดต่อมีดให้ผมนะครับเขาก็ดูว่า อาจารย์ ดูเล่มนี้ให้หน่อย นะเพราะว่ามีหลายส่วนเนี่ยที่เขาไม่เคยเห็น นะครับเพราะว่ามีดเล่มนี้เนี่ย คือด้ามเนี่ยเก่าแน่ๆนะครับด้ามและฝักเนี่ยเก่าแน่ๆด้ามเนี่ยเป็นงานะครับซึ่งงาเนี่ยค่อนข้างอ่อน นะงาค่อนข้างอ่อนมาก นะงาอ่อนแต่ก็ ไม่ใช่ประเด็นนะคืองาจะอ่อนหรืองาจะแก่หรือจะแบบจัดจ้านแค่ไหนก็ตามแต่นะครับผมมันขึ้นอยู่กับความสวยเนาะถ้าเป็นงาแท้ในสมัยก่อนเนี่ยก็คืองานที่ทรงคุณค่าแล้วนะครับเมื่อก่อนนี้บูชาทีนึงแพงกว่าทองคำอีกนะครับทีนี้พอตีกล้องเข้าไปเนี่ยนะครับทีมงานเขาจะเห็นว่าโอ้โหอายุเนี่ยใช้ได้เลยนะอาจารย์อายุค่อนข้างลึกมากเลยอ่ะมีโอกาสแบบไปถึงแตะยุคแรกเลยนะครับ เพราะว่าในแหมรัดอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ครบนะครับนี่นะอยู่ครบแล้วก็ปลอกเอยอะไรเอยเนี่ยเป็นทองฝาบาทและความแห้งของไม้ความเก่าของไม้เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าแบบ ในราคา 25,000 นี่หลุด QC มาเลยนะครับจริงๆต้องทะลุเกือบ 40,000 กว่า 25,000 หลุด QC มาเลย นะเขาก็ดูทีมงานก็ดูเฮ้ยอาจารย์แบบไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนนะอาจารย์ช่วยดูให้หน่อยได้ไหมนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่า ถ้าไม่ใช่สายหลวงพ่อจริงๆเนี่ยจะอาจจะไม่เคยเห็นลายนี้นะครับถ้าเป็นในหลายๆคนเนี่ยก็จะเห็นแบบลายที่เป็นแบบเสมาใช่ไหมฮะลายเสมาลาย กนกน่องสิงนะครับหน้าเกี้ยวแต่ว่าลายเนี่ยจะค่อนข้างลึกนะครับผมถามว่าผมรู้ข้อมูลของเล่มนี้ได้ยังไงเนาะนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆอธิบายทีละส่วนให้ฟังนะครับเดี๋ยวดูรูปลักษณ์ไปพร้อมๆกันทีละจุดนะครับ ความยาวของเล่มนี้เนี่ย ทั้งชิ้นงานยาว9นิ้วเกือบ9นิ้วครึ่งเลยนะครับ นะถ้าตัวส่วนของใบมีดอย่างเดียวเนี่ยก็ราวๆประมาณสัก5นิ้วหน่อยๆนะอ่ะโอเคผมพามาดูด้านในเลยดีกว่าเชื่อว่าหลายคนอยากรู้แล้วนะครับ เนาะอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงลืมตีให้ดูตรงนี้ครับนี่ ดูความเก่าของไม้นะครับดูคราบ แล้วก็ทุกอย่างสมบูรณ์ดีถ้าจะให้ผมทำความสะอาดให้บอกได้นะครับ ในคราบต่างๆเหล่านี้บอกได้เลยนะครับผมจัดการให้ผมจะเอาแค่ความสกปรกออกนะแต่ว่าความเก่าอะไรต่างๆจะยังคงไว้ครับผมจะไม่ให้ ความแบบเก่าที่แบบโดนขัดไปอะไรไปเนี่ยมันเสียนะครับมันเหมือนเป็นการล้างมีดล้างพระอะไรเงี้ยนะครับราคาเล่นต่อมันไปไม่ได้นะครับไปลำบาก บางคนก็ไม่เอาเลยนะถ้าไปล้างพระอะไรเงี้ยนะครับนะก็ ผมจะไม่ล้างนะครับนะแต่จะเช็ดคราบสกปรกออกให้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าผมน่าจะชำนาญกว่าในบางท่านนะครับผมส่วนพี่ๆท่านใดที่ชำนาญอยู่แล้วเนี่ย ก็ สามารถที่จะทำเองได้นะครับลองดูรอยคราบรอยต่อต่างๆเนี่ยนะครับ โอเคชัดเจนนะครับผม ทีนี้เนี่ยที่ใบมีดผมดึงให้ดูก่อน โอ้โหลวดลายเห็นไหมฮะ ลวดลายไม่เคยเห็นนะหลายคนไม่เคยเห็นตีกล้องให้ดูกัน สักนิดหนึ่งมับ นี่เป็นไงฮะ ลายลักษณะเหมือนเปลวเพลิงใช่ไหมครับนะจริงๆเป็นเสมานะครับเป็นเสมา แล้วมีลายกระหนกด้านข้างไว้ด้วย นะชัดเจนเนาะนี่เป็นริ้วตอก ยันลักษณะเป็นเล็บจิกนะครับยาวมาเป็นริ้วมาเลยนะครับ อ่ะทีนี้เนี่ยดูองค์ประกอบของใบมีดนะครับซึ่งพอตีกล้องเข้าไปนะจะทราบดีว่า มันจะมีรอยฟองอากาศเนาะเนี่ยแบบเนี้ยเขาเรียกว่าตีแบบผ่านความร้อนนะครับเป็นรอยฟองอากาศ ซึ่ง ข้อดีก็คือเป็นมีดที่ผ่านความร้อนเนี่ยจะค่อนข้างแกร่งกว่ามีดหมอในสมัยปัจจุบันนะครับถ้าเปิดคมขึ้นมานี่ก็คือใช้งานได้เลยนะครับเล่มเนี่ย เปิดคมขึ้นมาก็คือใช้งานความคมได้เลยจะค่อนข้างแกร่งและเหนียวครับ แกร่งและเหนียวนะมีมวลสารด้วยนอกจาก คนที่เขา เล่นหามีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย กันคุณใส่ได้และที่สำคัญกว่าคือพวกนักเลงสายเหนียวสายคงกระพันชาตรีเนี่ยกลัวมีดหมอหลวงพ่อเดิมเพราะว่า มีดหมอหลวงพ่อเดิมเนี่ยกรีดเข้านะครับแล้วคนที่สักยันต์สายเหนียวมาจะไม่สามารถหนังเหนียวได้อีกเลยนะครับนี่คือตำนานเนาะ อ่ะทีเนี้ยผมจะพามาพินิจพิเคราะห์นะครับผมคือลายนี้เนี่ยถ้าไม่เห็นนะไม่แปลกนะเป็นปีที่ลึกผมเคยบอกทุกท่านแล้วว่าถ้ามันเป็นปีที่ลึกมากๆในยุคต้นเนี่ย การเล่นหากันเนี่ยนะครับมันมีเส้นบางๆระหว่างเกกับแท้ขั้นอยู่นิดหน่อย นะครับแต่วิธีการดูเบื้องต้นนะครับบังเอิญเนี่ยผมเคยไปพบเจอในบันทึกอยู่เล่มหนึ่ง ตอนที่ผมค้นหาในประวัติศาสตร์เกี่ยวเรื่องของมีดของหลวงพ่อนะครับนะ ได้ไปเจอบันทึกอยู่เล่มหนึ่งได้บอกถึงมีดหมอหลวงพ่อเดิมของอดีตกำนันเก่านะครับที่ ตำบล น่าจะตำบลชอนสารเดชนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนะชอนสารเดชนะครับ ที่นั่นเนี่ย ท่านเป็นกำนันเก่าเนาะแล้วท่านได้สะสมงานมีดหมอวัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อเดิม แล้วมีลักษณะแบบนี้เลยครับผมคือเสมาเนี่ยจะมีความแบบแตกต่างนะครับจากในรุ่นอื่นเพราะท่าน อดีตกำนันทันยุคหลวงพ่อท่านนะครับนะแล้วก็ท่านก็เล่นอยู่เนาะ เนี่ยนะครับผม นะท่านก็จะเล่นหาอยู่เหมือนกันนะครับปัจจุบันท่านน่าจะ เสียชีวิตแล้วนะครับน่าจะเสียชีวิตแล้ว เพราะว่าเท่าที่ดูนะเท่าที่ดูประวัตินะครับผมนะ ทีนี้เนี่ยพอได้เห็นลวดลายปั๊บเนี่ยผมก็เลยบอกว่า ทีมงานเขาก็ไม่เคยเห็นเนาะนะครับเขาก็เลยปรึกษามาผมบอกโอ้โหนี่คือหนึ่งในงานที่หายากมากๆเลยนะ นี่คือหนึ่งในงานที่หายากมากๆถามว่า ในบันทึกของที่กล่าวไว้ว่าท่านอดีตกำนันเก่าเนี่ยเขามีเล่มนี้เนี่ยมีจุดไหนบ้างที่เป็นจุดที่สังเกตนะครับผมก็คือ จุดที่1ครับในบันทึกได้บอกเอาไว้ว่าแมรัดเนี่ยนะครับผมจะเป็นชุดเงินเนาะ นะครับเป็นชุดเงินแล้วก็ตำแหน่งการใส่ ของชุดเงินเนี่ยจะไม่ได้มีการเชื่อม จะไม่มีการเชื่อมที่เห็นด้านในอุดนี่คือเป็นมวลสารนะครับ เป็นมวลสารอาถรรพ์จะไม่ได้มีการเชื่อม แล้วดูแหมเงินแล้วกันนะครับนี่คือแบบความเก่าเนาะในยุคต้นๆที่หลวงพ่อท่านทำมีดนะครับแหมเงินจะมีลักษณะแบบ เขาเรียกว่าไม่ได้เป็นแพรๆเหมือนสมัยเนี้ยนะครับอันนี้ก็จะคือมีความจุดเด่นลักษณะตามตำแหน่งการตอกต่างๆเนี่ยนะครับผม จะเป็นแบบชิ้นเดียวกันนะครับเป็นงานชิ้นเดียวกันจะไม่มีจุด ที่ใช้แบบการออกหรือว่าเชื่อมนะครับนี่ จุดที่1จุดที่2ที่สังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือบริเวณตรงสันมีดนะครับ สันมีดจะมีตำแหน่งพิเศษอยู่นะครับถามว่าทำไมสันมีดจะมีตำแหน่งพิเศษเพราะว่าในมีดเล่มนี้เนี่ยถ้าจะให้ตีกันดีๆก็คือมันจะเป็นมีด2ยุคนะครับคือระหว่างหลวงพ่อเดิมและหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับกับหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลณตอนนั้นเนี่ยนะครับผมนะหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะณตอนนั้นเนี่ยมีการแบบถ้าเป็นภาษาปัจจุบันก็คือ collab นะหรือว่าการไปศึกษาแลกเปลี่ยนความรู้กันก็ได้มีการทำมีดขึ้นมาในยุคแรกนะครับบริเวณตรงสันเนี่ยพอตีกล้องเข้าไปปั๊บเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีอยู่ริ้วหนึ่งที่หายไปใช่ไหมครับเนี่ย เกิดจากการจัดเก็บนะครับผมจริงๆมันต้องมีทองแดงติดอยู่ตรงนี้นะครับ จริงๆต้องมีทองแดงติดอยู่ตรงนี้แต่สิ่งนั้นมันได้หลุดหายไป แต่ว่าถามว่าแล้วเช็คได้ยังไงครับดูจากร่องรอยของอายุ ที่รอยตอกตรงนี้นะครับผมการเกิดสัจจะวัสดุนะครับมันเห็นได้ว่าสิ่งนี้เนี่ยมันถูกผ่านกาลเวลามานานแล้วนะครับ นี่คือจุดสังเกตนะแต่ว่าคิดว่าทองแดงน่าจะมาหลุดหายในช่วงเมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับนะ เนี่ยซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งจุดที่หายไปแต่ถามว่ามีผลในต่อพุทธคุณไหมจริงๆแล้วไม่ค่อยได้มีผลเท่าไหร่แต่ถ้ามีก็จะสวยสมบูรณ์กว่า นะครับสวยสมบูรณ์กว่านี่คือจุดที่2นะครับ ทีนี้นะครับใน2จุดเห็นหลักๆแล้วนะครับแล้วก็ลายตอกอีกจุดหนึ่งก็คือ บริเวณลายตอกที่ผมบอกเมื่อสักครู่ลักษณะมันยันเล็บจิกเนี่ยครับ ปกติตอกลักษณะนี้เนี่ยจะเป็นของหลวงพ่อรุ่งทำเสียส่วนใหญ่นะครับเราจะเห็นลักษณะแบบนี้ในมีดหมอหลวงพ่อรุ่งที่ค่อนข้างเยอะ ผมมีมีดหมอหลวงพ่อรุ่งอยู่เดี๋ยวผมเทียบเคียงให้ดูนะไม่แน่ใจว่าลายนี้ยังอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ หมื่นกว่าเหมือนกันนะของหลวงพ่อรุ่งเนี่ยนะ คนละลายนะ อันนี้คนละลายแต่ว่าลักษณะการใช้สิ่วก็ความหงายเหมือนกันนะครับอันนี้ก็16,000เนี่ย แม่ยังไม่ได้แปะใบราคาให้เลยเนาะ เดี๋ยวแป๊บนะครับเดี๋ยวผมให้ดูกันแป๊บหนึ่งจะได้ชัดๆกันนะเวลาพินิจพิเคราะห์อะไรต่างๆจะได้เห็นง่ายๆนะครับ ไปหมดแล้วเนี่ยเลยทั้งสองเล่มเลยนะครับแต่ว่าเล่มละที่ผมเคยได้มาที่ผมปล่อยไป12,000น่าจะไปแล้วทั้งคู่เลยนะครับ เดี๋ยวดูอีกเล่มสิ เหลืออยู่3เล่มนะครับพระรุ่งเนี่ยเนี่ย ดูริ้วนี้ก็ได้ครับผมนะริ้วลักษณะการใช้ซิวเนาะ ที่บอกไปว่า ถ้าในสายหลวงพ่อรุ่งนะครับชอบเล่นลักษณะแบบนี้ ยันเล็บจิกเห็นไหมครับเนี่ย ชอบเล่นลักษณะซิวคว่ำหงายแบบนี้ครับคือสไตล์ของหลวงพ่อรุ่งนะครับ นี่เดี๋ยวก็จะมี ซิวนะครับตอกไว้เหมือนกันเล่นนะครับเล่นลักษณะเหมือนกันเนี่ยครับเนี่ยนะ เนี่ยเล่นลักษณะเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าจะตีเป็นมีดใน ของหลวงพ่อเดิมจะเป็นยุคต้นนะครับนะหรือจะเรียกมีดแบบ2กษัตริย์ก็ได้นะครับหรือว่า2ยุคก็ได้ไม่ใช่2กษัตริย์ขออภัยครับพูดผิดเป็นมีด2ยุคนะครับเล่มนี้ก็จะได้ทั้งหลวงพ่อเดิมและหลวงพ่อรุ่งเลยนะครับก็ถือว่าเป็นมงคลยิ่งนะครับแล้วทีนี้เพื่อความ สบายใจของทุกท่านอีกนะครับนะว่าประวัติศาสตร์ที่พูดมาเอออาจารย์มันมีอยู่จริงเหรออาจารย์ เล่ามาเนี่ยมันใช่เหรออาจารย์นะฮะก็เดี๋ยวให้ดูเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่ ครับผมเป็นใบมีดนะครับ นะ ใบมีดอันนี้ในรูปนะอันนี้ในรูปอันนี้ของจริงวางเทียบไปให้ นะครับเนี่ย ลักษณะใบนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง มันล็อกการหมุนยังไงวะเนี่ยโอเคล็อกเลย เนี่ยครับผมเนี่ยนะ ใบเนี่ยอันบนของอันนี้เล่มนี้นะครับ ผมบอกแล้วว่าลายนี้นะมีอยู่จริงตอนแรกเขาก็เถียงนะครับนะแต่ว่าผมบอกแล้วผมเคยไปค้นหาใน ประวัติมีดหมอทุกเล่มนะครับถ้าผมจะเล่นผมจะค้นทุกเล่มนะครับนะฮะ นี่ ไม่ชัวร์ไม่กล้าเอามาครับผมนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเล่มที่ เขาเรียกว่าเปิดประสบการณ์ให้กับใครหลายๆคนเลยนะครับได้เห็นลวดลายนี้นะครับนะ นี่ ถือว่าหายากนะครับผมรับประกันแท้ให้นะครับผมนะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าได้มาในราคาที่ดีมากนะครับเพราะว่าเขาไม่รู้ไงครับ นะเพราะเขาไม่รู้ว่าราคาจริงๆเท่าไหร่แต่ได้ถ้าปิดกับผมนะผมก็จะให้ราคาแบบสมน้ำสมเนื้อนะครับเพราะผมไม่ชอบกินตับใครนะ ผมจะให้ราคาที่ไปต่อได้อีกสักหน่อยนะครับเขาอาจจะได้เพิ่มอีกสัก 4-5,000 นะถ้ามาปล่อยที่ผมนะครับ แต่พอดี dealer เขาจัดการปิดไปให้เรียบร้อยแล้วเขาพอใจเท่านั้นก็เท่านั้นนะครับนะเพราะว่า แต่ละคนมีแนวคิดที่แตกต่างกันนะครับนะ นี่ ครับประมาณนี้ สวยนะครับกันมีดต่างๆชัดเจนนะครับรับประกันแท้สบายใจได้แถมเวลาพกไปเนี่ยมันจะมีความสุขอยู่อย่างนึงก็คือเวลามีดที่มีร่องรอยการใช้งานเก่าๆแบบเนี้ยโอ้โหสบายใจได้เลยนะครับนะนี่ 25,000ครับผมแต่ว่าเล่มนี้มีคนปิดไปแล้วนะมีคนปิดไปแล้วรับประกันแท้ให้นะครับผมนะ ก็แน่นอนอยู่กับพี่ๆรุ่นใหญ่ในช่องเรานี่แหละ <laughs> นะเดี๋ยวจบเมื่อไหร่รายการนี้เคลียร์ทุกอย่างจบเรียบร้อยเดี๋ยวประกาศชื่อให้มาอยู่กับใครเดี๋ยวถามพี่ก่อนอนุญาตให้ประกาศหรือเปล่า <laughs> รุ่นใหญ่นี่แหละมาคอมเมนต์ในหน้าจอทุกวันนะครับ ทุกวันเลยนะอ่ะอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับรายการที่1ที่มีการอัปเดตเข้ามานะครับ รายการที่2ก็คือพ่อกวยครับนะจริงๆพ่อกวยเล่มนี้มีจองไว้บ้างแล้วนะครับแล้วก็จะมีเล่มนี้เข้ามาซึ่งผมมองว่าเป็นลาย จระเข้ขบฟันนะครับแบบเนี้ยจับต้องได้ง่ายหน่อยนะครับผม 16,000 บาทเท่านั้นนะ เนี่ยบ้านนางรือครับ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับปี 2510 นะครับเล่มนี้ถึงปี 2521 นะครับ สวยๆชัดเจนครับ เต็มเปี่ยมเนาะเริ่มหายากแล้วนะครับนางลือเนี่ยใครจะรีบช้อนตอนนี้นะครับปัจจุบันนี้คือ ยิ่งหายากเข้าไปใหญ่แล้วนะถามว่าทำไมผมรู้ก็ผมเป็นคนที่ให้ทีมงานช่วยกันตามหานะครับปรากฏว่าไม่ค่อยเห็นเหมือนเมื่อก่อนแล้วเมื่อสมัยสัก2 ปีที่แล้วเนี่ยยังพอได้พบเห็นกันบ่อยครั้งนะครับเดี๋ยวนี้ชักจะอืดๆแล้วนะมองไม่ค่อยจะเห็นแล้วนะครับเริ่มจะหายไปแล้ว นะครับใครจะเล่นรีบเล่นนะครับผมเล่มนี้จบอยู่ที่ 16,000 บาทนะครับ 19,000 ยังได้นะครับนะ2เล่มแต่ยังปิดไม่จบนะเขาดีลกับผมไว้แล้วคุยกันไว้แล้วแต่ยังปิดไม่จบนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ทักมาได้นะมีโสทายะเล่มเนี้ยก็จะสุดกว่าหน่อย นะสุดกว่านิดนึงเมื่อวานก็ทำคลิปวิดีโอไปแล้วนะครับมีโสทายะแบบเนี้ยอันนี้ 19,000 อันนี้จะสุดกว่าแต่ว่า กำลังคุยกันอยู่นะครับเดี๋ยวถ้าปิดจบไม่จบยังไงเดี๋ยวว่าอีกทีนะครับนะก็ทักไว้ได้นะครับผมถ้าสนใจทักต่อไว้ได้นะต่อคิวไว้ได้ถ้าเขาปิดไม่จบยังไงก็เดี๋ยวเล่มนี้ก็ต้องให้ที่เขาติดต่อไว้ก่อนแต่ถ้าเกิดเขาปิด ขออภัยพูดแหมพูดงง เล่มนี้นะครับถ้าคนแรกที่ติดต่อค้างไว้กับผมณตอนนี้เนี่ยเขาปิดจบก็ ให้เขาไปแต่ถ้าเขาปิดไม่จบผมจะได้ทักหาพี่เป็นคนแรกนะครับถ้าสนใจเนาะอ่ะสาธุนะครับ2เล่มที่เข้ามาใหม่เมื่อครู่นี้นะครับกับอีก3เล่มที่เข้ามาก็คือจะเป็นเล่มนี้ นี่ โอ้โห บนมือผมเนี่ยคืองานบ้านช่างเมืองนะครับแล้วบ้านช่างเมืองเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้นะ2เล่มนี้ก็งานบ้านช่างเมืองเนี่ยนะครับนี่ก็งานบ้านช่างเมืองเหมือนกันนะครับเบ็ดเสร็จแล้วงานบ้านช่างเมืองนี่มีอยู่5เล่มนะครับใครจะเอาไปศึกษาอะไรยังไงก็สามารถเก็บได้นะครับนะศึกษาได้เลยนะครับ หลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนครับมาไล่เรียงกันแล้วกันนะครับผมเริ่มจากรุ่นพ่อก่อนดีกว่ารุ่นพ่อ แล้วก็นะอันนี้รุ่นลูกช่างปลิวนี่ตาปลิวนี่ตาเมืองเนี่ยนี่ตาเมืองอันนี้ก็ของตาเมือง เดี๋ยวก่อนนะ ใช่ไหม นี่ ของช่างเมืองครับ ของช่างเมืองนะเล่มสีเชือกม่วงเนี่ยเล่มเก่าที่ผมมีอยู่แล้วนะครับแต่สวยนะผมมองว่ามีดหมอหลวงพ่อบุญมีเนี่ยเวลาเอามาพันเชือกเนี่ยสวยๆนะครับ แล้วผมจะเทียบเคียงให้ดูก่อนนะครับเรื่องนี้ต้องพูดให้เข้าใจก่อนเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ไป เล่มเล็กเนี่ยต้องอธิบายให้ฟังอีกทีนะครับผมพี่จะดูปลอกตรงนี้นะครับ ปลอกเนี่ยคือปลอกในยุคแรก ปลอกที่ทำขึ้นมานะครับนี่คือปลอกในยุคแรกจะเป็นลักษณะแบบนี้ส่วนปลอกที่เป็นลักษณะหลอดแบบนี้เนี่ยนะครับก็อยู่ในยุคแรกเหมือนกันแต่เกือบจะมา ยุคกลางแล้ว นะครับถามว่าทำไมเป็นเช่นนั้นครับ ยุคแรกเนี่ยที่เขาปราณีตได้เพราะว่ามีดหมอหลวงพ่อท่านเนี่ยตอนนั้นยังไม่ได้โด่งดังมากเนาะชาวบ้านเขาก็เอามาให้ทำเนี่ยคือมันก็จะทำแบบเนี้ยนะครับลักษณะก็คือมันค่อยๆขึ้นงานทำได้ง่ายขออภัยทำได้ยากกว่าแต่ว่ามันงานมันก็จะดูสวยดูเป็นเฉพาะทางถูกไหมครับมันจะดูมีมิติกว่าดูมีความเข้มขลัง นะส่วนใหญ่องค์ประกอบอาจจะใช้เป็นพวกดีบุกก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นพวกอลูมิเนียมก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วแต่ช่างที่เขาทำให้แต่ว่าอันนี้คือค่อยๆขึ้นมาเพราะฉะนั้นเล่มนี้เนี่ยการันตีให้ว่าต่ำกว่าปี 2500 แน่ๆนะครับเพราะว่าดูจากข้อมูลนะดูจากข้อมูลนะครับต่ำกว่าแน่ๆเพราะว่าใช้วัสดุที่ชัดเจนนะครับเนี่ยช่างเดียวกันทั้งสองเล่มต่อมาช่างเดียวกันก็จริงนะครับแต่ยุคนี้จะใหม่กว่าเล่มนี้เนื่องจากว่าเริ่มใช้อลูมิเนียมที่เป็นแบบหลอดครับถามว่าทำไมต้องเป็นแบบหลอดคือพอมีดหลวงพ่อท่านดังเนี่ยจะมานั่งปราณีตแบบนี้ไม่ทัน นะลูกศิษย์ลูกหาต้องการเยอะนะครับอาจจะไม่ทันเพราะฉะนั้นแบบหลอดเนี่ยตามมาทีหลัง ในเล่มนี้นะนี่ก็พินิจพิเคราะห์จากเล่มๆไปนะครับคุณผู้ชมนะแต่ละเล่มมันมีการพินิจพิเคราะห์ที่แตกต่างกันนะเพราะฉะนั้น ก็ยังคงอยู่ในยุคแรกอยู่เพราะว่าช่างเมืองตีในยุคแรกแต่ว่ายุคแรกของหลวงพ่อบุญมีเนี่ยอาจจะยาวนานหน่อยประมาณสักปี 2480 นะครับเป็นต้นมาเลยยาวมาเรื่อยๆจนถึง ผมที่ผมวัดให้คือปี 2500 แต่จริงๆแล้วเนี่ยบางคนก็จะวัดไปถึงปี 2510 นะครับลงมาเพราะว่า ช่วงเวลาเนี่ยมันค่อนข้างนานใช่ไหมครับนะแต่ว่านั่นแหละครับก็ผมประมาณการไว้ให้พี่ๆจะได้เล่นกันถูกเนาะนะครับ ทีนี้ถัดมาก็คือลายตอกนะครับลายตอกในยุคต้นเนี่ย นี่นะครับแรกๆเนี่ย ของหลวงพ่อบุญมีเหมือนกันฐานจะตันนะครับ ฐานตันบริเวณตรงพระคาถาด้านล่างเนี่ยพระพุทธธรรมสงฆ์เนี่ยนะครับรัตนตรัยเนี่ยฐานตันนะครับแต่ไม่เหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันก็คือลายมือครับ เนี่ย ลายมือเหมือนกันนะครับผมเห็นไหมฮะ นี่คือการพินิจพิเคราะห์เนาะถามว่าทำไมฐานไม่เหมือนกันนะเหมือนการวาดภาพนะครับผม เหมือนการวาดภาพอะ ในยุคแรกเนี่ยพอทำลักษณะตันๆแบบนี้บางคนก็ดูสวยดีพอภายหลังมาปั๊บน่าจะมีมิติหน่อยนะครับขยับให้มันแบบ ดูมีส่วนโค้งส่วนเว้าที่มากขึ้นหน่อยนะครับก็จะเห็นฐานที่มันสูงขึ้นนะครับเนี่ย ฐานที่สูงขึ้นแบบนี้ เนี่ยฐานสูงหน่อยนะครับเพราะว่ามีการปรับปรุงขึ้นมานะครับและเล่มนี้จะมีความตัน เนาะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ในลายมือตอกเนี่ยนะครับชัดเจนมากว่าเป็นบ้านช่างเมืองนะเขาใช้คำว่าบ้านช่างเมืองนะเพราะช่างเมืองเนี่ยลูกหลานของเขาเนี่ยตีมีดทั้งนั้นเลยฮะ ช่างปลิว เนี่ยก็ตีช่างปลิวช่างเท่าช่างนะนี่นะครับผมตีหมดเลยนะครับเล่มล่างจะมีพุทธสังมิไว้ด้วยนะพุทธสังมินะครับ นี่ ตอกเป็นด้านบนจะเป็นพระคาถาอาวุธนะมีกระบองไขว้ครับแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็ สวยดีเนาะนะครับเล่มเข้มขลังดีนะครับ เล่มเนี้ย หลอดอลูมิเนียมเนี่ย 16,000 นะครับ ส่วนเล่มที่มาใหม่ของช่างเมืองเหมือนกันนะครับเล่มนี้เนี่ย ผมตั้งใจว่าจะให้มันแบบ ราคาเบาๆหน่อยเพราะว่าตอนได้มาปิดมาเบากว่าเล่มอื่นนะครับผมคิดไป 11,000 แล้วกันนะครับช่างเมืองเล่มนี้เพราะว่าถือว่าเป็นวันเข้าพรรษาด้วยพี่ๆจะเอาไปทำต่อยอดที่ดีๆนะครับ เผื่อเอาไปนั่งสมาธิอะไรต่างๆจะได้มีของคุ้มตัวนะครับเวลาจิต นั่งสงบแล้วเนี่ยมันจะได้ไม่มีมารมากวนนะครับเนี่ยเล่มนี้ก็เอาไป 11,000 พอครับงานช่างเมืองนะครับทีนี้มาดูงานของช่างปลิวบ้าง โอ้โหเป็นที่น่าสนุกแท้นะครับงานช่างปลิว ลองดูนะ ช่างปลิวนะครับอันนี้เปิดไว้ 9,000 นะครับนี่เล่มที่ผมมีอยู่ เปิดไว้ 9,000 ส่วนเล่มนี้ก็ ป๊าบ เนี่ยคุณผู้ชมไม้คนละไม้เห็นไหมด้ำสีผวังไม้คนละไม้เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องไม้ด้ำกับฝักเนี่ยมันเป็นไปได้ที่เขาจะใช้แบบว่าไม้คนละไม้กันในการทำเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่อ้างอิงได้ตลอดนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือลายตอกครับนี่ 9,000 เอาไป 9,000 เท่ากันแล้วกันนะครับ 9,000 เท่ากันแล้วกันจะได้ง่ายๆนะครับคุณแม่จะได้แบบง่ายๆด้วยนะ นี่ แต่เล่มบนนะสวยนะครับเนี่ยเล่มม้าใหม่เนี่ยสวยเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งตอกเป็นคาถาอาวุธนะครับ อาวุธพระเจ้า นะสกสะวชิราวุธังนะครับนี่ แล้วก็เล่มแรกนะครับนี่ 9,000 เท่ากันแล้วกันนะครับจะได้ง่ายๆเนาะ บอกคุณแม่แล้วกันว่าเอาเล่มเก่าหรือเล่มใหม่นะครับเล่มเก่า 9,000 เดี๋ยวผมจะเจาะลึกให้ในไลฟ์สดอีกทีอ่ะโอเคนะครับผมนี่นะประมาณนี้ ทีนี้เนี่ย มาพินิจพิเคราะห์ที่เล่มเล็กกันนะครับผมเปิดอยู่ที่ 8,000 บาทนะครับเล่มเล็กเล่มนี้ เปิดอยู่ที่ 8,000 บาทนะครับมีอยู่เล่มเดียว นะครับมีอยู่เล่มเดียวแล้วก็ ปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีพี่เขา ติดต่อไว้แล้วนะครับนะ เปิดถามว่าเปิดที่ไหนเปิดในเพจของ บ้านมีครูอ๋อนะครับได้โพสต์ไว้แล้วนะครับมาพินิจพิเคราะห์กันหน่อยผมจะทำเล่มนี้ให้พี่เขาเป็นข้อมูลนะครับเวลาคุณพี่เขามาดูเนี่ยจะได้ เห็นแล้วว่ามันเป็นแบบไหนนะครับเนาะแล้วจะได้เข้าใจในส่วนของมีดด้วยนะครับเพิ่มเติมนะครับ ในมีดเล่มนี้เนี่ยเป็นของหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนครับงานของช่างปลิวไซส์สาลิกาเล็กๆที่พกพาได้ง่ายนะครับจะเป็นลักษณะที่หลายคนเนี่ยชื่นชอบมากกว่าไซส์เล็กๆเนาะพอดีไปไหนมาไหนไม่ต้องห่วงกลัวจะหายไม่ต้องกลัวเป็นภาระในการพกนะครับนะทีนี้ถามว่าเล่มนี้เนี่ยมีความบันเทิงยังไงบ้างสนุกยังไงบ้างในการศึกษานะครับนี่ลองดูนะ ผมบอกไปแล้วว่าช่างรุ่นพ่อเนี่ยมีอยู่7ช่างที่หลักๆที่มีในบันทึกไว้ 7ช่างนี้ตียุคแรกถัดมายุคกลางหลังปี 2500 มาเนี่ยถึงประมาณสักปี 2515 เนี่ยนะครับผมก็จะเป็นงานยุคกลางรุ่นลูกเข้ามามีบทบาทเยอะมากนะครับเช่นกันครับเล่มนี้ก็จะเป็นงานของรุ่นลูกนะครับ แล้วที่บ่งบอกได้ดีว่าเป็นยุคกลางก็คือบริเวณตรงปลอกรัดนะครับพี่ๆจะเห็นว่าในชิ้นงานเนี่ย จะจุดเด่นสุดคือ1 2 3ใช่ไหมครับอยู่ลักษณะตรงนี้นะแต่ที่มันเหมือนกันน่ะคือบริเวณตรงคลิปเน็บ เนี่ยนะครับคลิปเน็บเนี่ย คลิปเน็บกับตัวปลอกเนี่ยใช้วัสดุเดียวกันนะครับแต่ว่าพอมาดูตรงปลอก บริเวณนี้โอ้โหอาจารย์ ทำไมมันสว่างจังเลยเนี่ยมันคนละวัสดุกันด้วยเนี่ยเขาซ่อมมาหรือเปล่านะครับ น่าจะมีคนคิดแบบนี้เนาะนะ น่าจะมีคนคิดแบบนี้ ทีนี้เนี่ยพอมาดูทีละส่วนนะครับนะ บริเวณตรงคลิปเนี่ยเราชัดเจนเดียวเป็นดีบุกนะครับเป็นดีบุกขึ้นรูปนะครับเป็นขาปิโตนั่นแหละพวกขาปิโตนั่นแหละเอามาขึ้นรูปนะครับแบบลักษณะนี้ นะแล้วก็บริเวณตรง แหมรัดด้านล่างนะครับก็เป็นพื้นเดียวกันนะเป็นดีบุกเหมือนกันนะครับแต่พอดูตรงนี้ปั๊บเนี่ยทำไมมันกลายเป็นอลูมิเนียมได้นะเป็นปลอกอลูมิเนียมได้ นะครับแต่พอดูปลอกอลูมิเนียมดีๆแล้วเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าโอ้โห มันเป็นปลอกเก่านะ มันเป็นปลอกเก่าแต่เพียงแค่ว่าวัสดุมันดูมีความสว่างเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ความสว่างแบบนี้นะครับเกิดขึ้นยังไงคืออย่างที่บอกไปว่ายุคกลางเนี่ยเขาเริ่มใช้อลูมิเนียมแบบหลอด เริ่มแบบหลอดเนี่ย ลองดูนะครับที่เห็นคราบเหลืองๆนี่ไม่ใช่คือมันถูกเคลือบด้วยแลกเกอร์ใช่ไหมครับ อย่างอันนี้เนี่ย ก็ใช้ปลอกเหมือนกันนะครับในยุคกลางก็คือจะเป็นปลอกแบบนี้ยุคกลางถึงยุคปลายใช้ปลอกนะครับเพราะว่าการทำด้วยปลอกเนี่ย ได้รับวัฒนธรรมเพิ่มเติมมาจากงานช่างพยุหะด้วยนะครับส่วนหนึ่งนะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับเพราะว่าทำได้ง่าย แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นงานของเมืองละโวเองที่เขาทำกันอยู่แล้วนะครับผมแล้วพอต้องการความรวดเร็วเนี่ยเขาใช้ปลอกแบบสำเร็จรูปเอามาตัดทำแต่ว่าในการเข้าฝักนะครับเข้าบริเวณตรงฝักแล้วก็ด้ามเนี่ยนะฮะ คือมันต้องทำเป็นชิ้นๆไปเพราะว่าการเข้าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะทำได้ยากที่มีสำเร็จรูปใช่ไหมครับที่มันจะพอดีเป๊ะๆมันทำได้ยากเขาก็เลยใช้เป็นพวกดีบุกเนี่ยเป็นแผ่นพับเนี่ยเอามาทำแทน นะครับนี่คือข้อมูลอ้างอิงให้นะครับไม้แห้งเก่าดี ไม่มีปัญหาใดๆใบมีดนะครับที่ดึงออกมาปั๊บเนี่ยจะสังเกตได้ว่าช่างปลิว ตูดจะมนนะครับ ตูดจะมน ฟอนต์ตัวหนังสือเนี่ยสังเกตได้ยากเพราะว่าเหมือนช่างเมืองเลยนะเหมือนตะเมืองเลยแต่ลักษณะการต่อกระบองท้าวเวสสุวรรณสวยมาก โอ้โหเป็นริ้วนะครับสวยนะ ตอกหัวใจธาตุทั้งสี่ครับนะมะพะทะครับอุดด้วยอุณาโลมแบบขอมนะเนี่ย ลักษณะการตีคล้ายๆพวกขอมเลยเนาะแต่ว่า ต้องไปดูอีกทีนะครับ นี่ ลักษณะการอุดอุณาโลมนะครับนี่ พุทธ เขาเรียกว่านะมาพะทะนะครับนะโมพุทธายะคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ครับนี่ เป็นชั้นเป็นริ้วสวยครับกระบองท้าวเวสสุวรรณนะครับ สวยมาก นะลักษณะการใช้สิ่วนี่ไม่ธรรมดาจริง ครับ นะอ่ะประมาณนี้ครับผมที่มีอัปเดตเข้ามานะครับคุณผู้ชมเนาะ เอาไว้ดูกันแก้เบื่อคุณผู้ชม <laughs> จะได้ไม่เหงานะก็วันนี้ถือว่าเป็นวันเข้าพรรษาด้วยนะครับท่านใดที่สนใจงานวัตถุมงคลอะไรก็ตามแต่นะครับสามารถติดต่อได้นะตรงด้านหน้าเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเน้นเป็นเครื่องรางนะครับเนาะแล้วก็มีดหมอหลวงพ่อพัดนะครับที่มีอย่างละ9เล่มยังคงมีให้บริการอยู่นะครับ นะขอคุณแม่ดูเพิ่มเติมได้คุณแม่อยู่บ้านถึงผมจะไปกรุงเทพแต่คุณแม่อยู่บ้าน นะครับมีแค่9เล่มเท่านั้นเป็นมีดหมอหลวงพ่อพัดนะครับรุ่นเททองปี62เนี่ยแจ๋วๆเลยนะครับผม นะหรือหลวงพ่อกวยกำเงินไว้ประมาณสัก 16,000 ถึง 25,000 นะครับได้สักเล่มแน่นอนนะครับนะ ส่วนเล่มที่เป็น ด้ำงาฝักงาเล่มเล็กไปแล้วนะครับนะ ไปแล้วมีเจ้าของไปแล้วเล่มนี้ก็ 25,000 นะครับ อาจารย์ทรงตอกนะหลวงพ่อกวยเหมือนกัน นะครับหรือหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วครับมีตั้งแต่ 60,000 45,000 นะฮะ 55,000 ครับก็ ดูได้นะครับส่วนเล่ม 60,000 เนี่ยมีรางวัล นะฮะ การันตีไว้ให้นะครับนี่รางวัลที่3การันตีไว้ให้พร้อมประกาศนียบัตรนะครับเล่มนี้เนาะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับสนใจนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทร 063-130-5304 ครับบ้านมีครูอ๋อยินดีบริการทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน นะฮะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ